สวัสดีครับพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับกับนิยายเรื่องทายาทมังกรหยวนนะครับก็มาเจอกันในบทที่หนึ่งร้อยสี่สิบความเดิมจากตอนที่แล้วโจหยวนของเราก็แสดงฝีมือจนเอาชนะเฉาซือมาได้เรียบร้อยเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามรับฟังกันต่อได้เลยนะครับ
คำเตือน คลิปนี้เป็นการสปอยเนื้อหาจาก Dragon Prince Yuan ขยายความตัวละคร เนื้อเรื่อง ระดับพลัง ความสัมพันธ์โดยละเอียด โดยนำบทความมาตีความใหม่ และก็เรียบเรียงใหม่ มีการแสดงภาพ เอ ไอ เป็นการอ้างอิงตัวละคร ทุกตัวละครไม่มีตัวตนอยู่จริง
บทที่หนึ่งร้อยสี่สิบไขกระดูกหยวน ผลการแข่งขันระหว่างโจหยวนและเฉาซือได้แพร่กระจายอย่างรวดเร็วในยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์ทำให้เกิดความปั่นป่วนอย่างไม่ต้องสงสัยหลายคนเชื่อในตอนแรกว่าการแข่งขันในครั้งนี้เป็นเพียงการทะเลาะกันเพียงเล็กน้อยซึ่งเริ่มต้นโดยโจหยวน แม้ว่าโจหยวนจะเป็นผู้ชนะในพิธีคัดเลือกยอดเขาแต่การแข่งขันในครั้งนั้นเป็นเพียงการแข่งขันระหว่างศิษย์ภูเขาชั้นนอกเฉาสื่อเป็นศิษย์สายทองผู้มากประสบการณ์และเป็นบุคคลที่น่าเกรงขามในหมู่ศิษย์ระดับสภาวะเบิกเนตรชั้นที่ห้าทั้งสองคนนั้นไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกันอย่างเห็นได้ชัดอะไรนะ โจหยวนเอาชนะเฉาสื่อได้อย่างนั้นเหรอหลูหยานที่อยู่กับผู้อาวุโสหลูซงเมื่อนางได้ยินข่าวความไม่เชื่อปรากฏขึ้นบนใบหน้าอันสวยงามของนางในทันที เป็นไปได้ยังไงมีอะไรผิดพลาดหรือเปล่าศิษย์ที่ได้ยินข่าวเพียงแค่ยิ้มขมขื่น ข่าวได้แพร่กระจายออกมาแล้วมีคนจำนวนมากได้เห็นการต่อสู้ด้วยตาตนเองเลยโจหยวนเอาชนะเฉาซือได้จริงใบหน้าลู่หยานร้อนเผาด้วยความเขินอายนางมั่นใจว่าโจหยวนจะพ่ายแพ้ดังนั้นผลลัพธ์นี้จึงน่าอับอายสำหรับนางอย่างมาก เฮ้อ ดูเหมือนว่าเจ้าจะประเมินโจหยวนต่ำไปผู้อาวุโสหลูทรงยิ้มกว้างหลู่หยานกัดฟันเบาๆส่งเสียงฮึดฮัด ใครจะรู้ว่ากลุ่มของผู้อาวุโสเฉินจะทำการแสดงหรือไม่ผู้อาวุโสเฉินอาจจะบังคับให้เฉาซือแพ้โจหยวนก็เป็นได้นางยังคงไม่สามารถเชื่อได้โจหยวนเป็นเพียงผู้มีพลังสภาวะเบิกเนตรชั้นสองเท่านั้นแม้ว่าเขาจะเอาชนะลู่เฟิงในชั้นที่สี่ได้แต่ก็ยังมีช่องว่างขนาดใหญ่ระหว่างลู่เฟิงและเฉาซือ ผู้เฒ่าหลูทรงส่ายหัว ข้าเข้าใจแต่ด้วยลักษณะนิสัยของเฒ่าเฉินเขาเป็นคนหัวแข็งและดื้อรั้นไม่ว่าเขาจะชอบโจหยวนมากเพียงใดเขาก็จะไม่มีวันใช้วิธีนี้เพื่อช่วยเหลือโจหยวนอย่างเด็ดขาด ศิษย์ที่มาแจ้งนั้นก็ยังกล่าวเสริมอีกว่า ดูเหมือนว่าคัมภีร์เก้ามังกรโจหยวนจะไปถึงระดับมังกรตัวที่แปดแล้ว งั้นเหรอผู้อาวุโสหลูทรงที่กำลังรดน้ำต้นไม้อยู่หยุดคิดสักครู่แล้วพูดด้วยความประหลาดใจ เจ้าตัวน้อยนี่มีความสามารถแม้แต่ในศิษย์ภูเขาชั้นในก็มีเพียงไม่กี่คนที่สามารถไปถึงระดับนั้นได้และในการต่อสู้กับลู่เฟิง เขาเพิ่งไปถึงระดับมังกรสี่ตัวเท่านั้น ข้าเคยได้ยินมาว่าโจหยวนมีความสามารถที่ยอดเยี่ยมในการเรียนรู้ศาสตร์หยวนแต่ข้าไม่เคยจินตนาการมาก่อนเลยว่ามันจะยอดเยี่ยมได้ถึงขนาดนี้เขาถอนหายใจหลูหยานทำปากยื่นเมื่อได้ยินหลูทรงจ้องยกย่องโจหยวนอย่างต่อเนื่อง ในเมื่อท่านคิดว่าเขาเป็นคนเก่งขนาดนั้นทำไมท่านไม่ออกตัวแทนเขาล่ะผู้อาวุโสหลูทรงถอนหายใจ ตอนนี้พลังของลู่หงแทบจะหยุดไม่อยู่แล้ว ส่วนข้าก็ไม่มีกำลังใจที่จะไปแข่งขันกับเขาเหลือเพียงเท่าเฉินที่หัวแข็งที่ยังไม่ยอมรับความพ่ายแพ้เมื่อเป็นเช่นนั้นทำไมข้าต้องไปแข่งขันกับเขาแทนโจหยวนด้วยเล่าหากมีโอกาสเพียงหนึ่งในล้านที่โจหยวนจะกลายเป็นอัจฉริยะผู้ได้รับพรจากสวรรค์และสามารถขัดขวางฝ่ายของลู่หงได้นั่นก็เป็นเรื่องดีสำหรับพวกเราไปด้วยลูกตาของหลู่หยานหมุนไปมาขณะที่ความคิดของนางกล่าว เนื่องจากโจหยวนเอาชนะเฉาสื่อได้เขาจึงกลายเป็นหนึ่งในผู้เข้าร่วมการแข่งขันชิงถ้ำที่กำลังจะมาถึง แล้วท่านคิดว่าใครจะเป็นผู้ชนะในการชิงถ้ำหยวนสีม่วงล่ะ หลูทรงหัวเราะเบาๆและตอบว่า แม้ว่าโจหยวนจะมีพรสวรรค์แต่เขาก็เพิ่งเข้าร่วมภูเขาชั้นในได้ไม่นานเป็นไปได้ว่าเขาต้องใช้ทุกสิ่งทุกอย่างที่มีเพื่อเอาชนะเฉาซือในครั้งนี้หากข้าเดาไม่ผิดเมื่อเขาได้ใช้คัมภีร์เก้ามังกรไปแล้วเขาก็แทบจะไม่มีพลังหยวนเหลืออยู่เพื่อต่อสู้ต่อไปได้เมื่อได้ยินเช่นนี้ศิษย์ที่มารายงานก็พูดขึ้นในทันที อาจารย์หลูทรงทั้งมีวิสัยทัศน์ที่เหลือเชื่อจริงๆเป็นเรื่องจริงที่โจหยวนใช้พลังหยวนของเขาไปเกือบหมดหลังจากใช้คัมภีร์เก้ามังกรไปแล้วส่วนข้าก็คิดว่าถ้าเฉาสื่อสามารถกัดฟันอดทนรับพลังนั้นได้ต่อไปอีกนิดคนแพ้ก็คงไม่ใช่เขาหรอกหลูทรงพยักหน้าเห็นด้วย ใช่ท้ายที่สุดแล้วเขาก็เป็นเพียงแค่ระดับพลังสภาวะเบิกเนตรชั้นที่สองการฝึกฝนของเขาก็ยังคงขาดอยู่ดังนั้นแม้ว่าเขาจะมาแทนที่เฉาสื่อได้เขาก็คงไม่สามารถช่วยเหลือฝ่ายของผู้อาวุโสเฉินได้มากนักข้าได้ยินมาว่าลู่หงกำลังส่งเว่ยโยซวนเฟิงหยูและเฉินยิงไปสามคนนี้แน่นอนว่าเป็นยอดฝีมือในบรรดาศิษย์สายทองของเขาแต่ละคนมีพละกำลังที่น่าเหลือเชื่อและยังอาจปกปิดพลังที่แท้จริงไว้ด้วยซ้ำ นั่นเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมแม้ว่าโจหยวนจะเข้ามาเสริมทัพอย่างกระทันหันเช่นนี้แต่ฝ่ายของลู่หงก็ยังคงมีโอกาสได้รับชัยชนะที่มากกว่าในสถานการณ์เช่นนี้โจหยวนเพียงคนเดียวไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้หลังจากได้ยินลู่ทรงพูดลู่หยานก็พยักหน้าด้วยความพึงพอใจในที่สุด ลู่ทรงอดหัวเราะไม่ได้เมื่อได้เห็นสิ่งนี้ เขาไม่เคยยั่วหรือทำให้เจ้าขุ่นเคืองใจ ทำไมเจ้าถึงดูมีความสุขเสมอเมื่อเห็นเขาต้องทนทุกข์หลูหยานตกตะลึงนางพูดด้วยใจสั่นสะท้านว่า ก็ไม่มีใครขอให้เขาเป็นผู้ชนะในพิธีคัดเลือกยอดเขานี่หลูทรงส่ายหัวอย่างช่วยไม่ได้เขาจะไม่รู้ได้อย่างไรว่าหลานสาวของเขามีใจให้ซูชิงซูชิงคนเดียวกับที่เคยเป็นผู้ชนะในพิธีคัดเลือกยอดเขาในใจของหลูหยานไม่มีผู้ชนะคนไหนที่สามารถเทียบเคียงซูชิงได้ดังนั้นเพื่อพิสูจน์ว่านางไม่ได้คิดผิดนางจึงแสดงทัศนคติเช่นนี้ต่อโจหยวนหลูทรงเหลือบมองหลูหยานและพูดว่า เจ้าไม่ควรประมาทโจหยวนเกินไปไม่มีใครสามารถบอกได้ว่าอนาคตจะเป็นเช่นไร อาจมีวันที่เขาตามทันซูชิงก็เป็นได้เขาไม่พอใจอย่างยิ่งที่หลานสาวของเขาได้หลงไหลในตัวซูชิงอย่างหัวปักหัวปำดังนั้นเขาจึงวิจารณ์ซูชิงอย่างไม่เป็นธรรมอย่างไรก็ตามเมื่อได้ยินเช่นนั้นหลูหยานก็พูดอย่างดูถูกว่า ใครจะรู้ว่ามีอัจฉริยะจำนวนเท่าใดที่หวังจะตามซูชิงข้ากลัวว่าโจหยวนจะไม่สามารถบรรลุความคาดหวังที่สูงขนาดนั้นได้เป็นไปไม่ได้เลยที่สิ่งนั้นจะเกิดขึ้นยิ่งไปกว่านั้นเขาควรคิดถึงวิธีรับมือการชิงถ้ำหยวนที่กำลังจะมาถึงเขาไม่ควรปล่อยโอกาสที่เขาจะฝึกฝนอย่างหนักจบลงด้วยความอับอายการชิงถ้ำนั้นไม่เหมือนกับการแข่งขันระหว่างในกลุ่มเดียวกันถ้าหากเขาแพ้ขึ้นมานั่นก็เหมือนกับการเสียหน้าเลยทีเดียวสำหรับการที่เขาจะตามทันพี่ชายซูชิงนั้นก็ หลูหยานเคลื่อนตัวไปทางออกเงียบๆก่อนจะทำหน้าตลกตลกให้กับหลูทรงนางรีบหนีไปในทันทีเสียงของนางก้องกังวานมาจากระยะไกลขณะที่ร่างของนางหายลับไป ก็เชิญท่านปู่เพ้อฝันต่อไปเถอะหลูทรงเป่าเคราด้วยความโกรธเจ้าเด็กน้อยไม่มีมารยาทเลยในที่สุดผลลัพธ์ในการแข่งขันก็มาถึงฝ่ายของลู่หงเช่นกันในศาลาหินแห่งหนึ่งเว่ยโหยส่วนกำลังรินชาให้เฝิงหยูชิงเหยินและลู่หงอีกหลายคนที่นั่งอยู่ข้างๆเขา เฉินหญิงได้กล่าวขึ้นว่า กลุ่มของผู้อาวุโสเฉินเริ่มน่าสมเพชมากขึ้นเรื่อยๆแล้ว ข้าไม่อยากจะเชื่อหรอกว่าศิษย์ใหม่จะสามารถเอาชนะศิษย์สายทองผู้มากประสบการณ์ได้เฉาสื่อคนนั้น ช่างไร้ความสามารถเกินไปจริงๆ เฝิงหยูระมัดระวังมากขึ้นจึงกล่าวอย่างช้าๆความจริงที่ว่าโจหยวนสามารถเอาชนะเขาได้อาจหมายความว่าเขามีความสามารถบางอย่างก็เป็นได้ เฉิงอิงหัวเราะและพูดว่า เขาจะมีความสามารถอะไรข้ารู้ว่าการแข่งขันเป็นยังไงเขาทุ่มเททุกอย่างในการโจมตีเพียงครั้งเดียวจนไม่เหลือหลอเลยโจหยวนมีความสามารถในศาสตร์หยวนบ้างก็จริงในตอนนี้เขาสามารถไปถึงระดับมังกรตัวที่แปดในระหว่างการฝึกฝนแบบคนเดียวและเอาชนะเฉาซือได้อย่างหวุดหวิดตั้งหาก แต่เมื่อเขาใช้ไปแล้ว พลังหยวนของโจหยวนก็หมด หมดไปจนไม่สามารถทำอะไรต่อไปได้เลย โดยรวมแล้วเขาก็เหมือนม้าที่มีความสามารถเพียงด้านเดียว เฟิงหยูพยักหน้าเล็กน้อย ถ้าเป็นเช่นนั้นก็ไม่มีอะไรต้องหวาดกลัว ตราบใดที่การเคลื่อนไหวนั้นถูกขัดขวาง โจหยวนก็จะไร้ประโยชน์ สายตาของเขาหันไปมองเว่ยโหยส่วนที่ยังคงรินชาอยู่ขณะที่ยิ้มและถามว่า พี่เว่ยคิดอย่างไร เว่ยโหยส่วนกำลังเล่นถ้วยในมือของเขา รอยยิ้มจางๆปรากฏขึ้นบนใบหน้า ไม่ว่าพวกเขาจะเล่นเกมอะไรกันก็ตาม พวกเขาจะไม่มีโอกาสในการแข่งขันชิงถ้ำที่จะมาถึง เพราะข้าจับตาอยู่ที่ถ้ำเอาไป เพราะข้าเอง ก็ เอาใหม่นะครับ เพราะข้าเองก็จับตาที่อยู่ถุย เพราะข้าก็จับตาถ้ำหยวนสีม่วงนั้นมานานเช่นเดียวกัน แม้ว่าเสียงของเขาจะนุ่มนวล แต่คำพูดของเขากลับมีสัมผัสอันมั่นคงบางอย่าง ราวกับว่าพวกเขาได้ตัดสินใจแล้ว ว่าถ้ำสีม่วงจะเป็นของใคร อย่างไรก็ตามทั้งเฟิงหยูและเฉินยิงต่างก็ไม่ได้คัดค้านแต่อย่างไร มีเพียงรอยยิ้มเยาะปรากฏบนใบหน้าของพวกเขาเท่านั้น ดูเหมือนว่าครั้งนี้พี่เว่ยจะจริงจัง ได้เลยพี่เว่ย ท่านควรจะได้ถ้ำหยวนสีม่วงเพื่อเลื่อนตำแหน่งมานานแล้ว เราอยู่กับที่นั่งสายทองมานานมากเกินพอแล้ว ทั้งสองยกถ้วยขึ้นแล้วยิ้ม มา มาชนแก้วเพื่อความสำเร็จของพี่เว่ยกันเถอะ เว่ยโหยซวนยิ้มเล็กน้อย ขณะที่เขาชนถ้วย ก่อนจะเงยหน้าขึ้นและหลีตาลง ขณะที่เขาเพ่งมองไปในระยะไกล ทงหลง พานส่ง โจหยวนเหรอ เขาส่ายหัวขณะหัวเราะเบาๆ ก็แค่ขยะสามชิ้น หลายวันผ่านไปอย่างรวดเร็ว หลังจากการดวลระหว่างโจหยวนและเฉาสื่อ ในขณะที่คลื่นที่เกิดขึ้นค่อยๆจางหายไป หลังจากความตกตะลึงในตอนแรก ศิษย์หลายคนก็เริ่มยอมรับผลการแข่งขันได้ แต่การแข่งขันในครั้งนี้เป็นการแข่งขันระหว่างในกลุ่มเดียวกันเท่านั้น สิ่งสำคัญที่สุดที่ผู้ชมในการแข่งขันสัมผัสได้ก็คือ แม้โจหยวนจะเป็นผู้ชนะ แต่ก็เป็นผู้ชนะแบบบุดหวิด เนื่องจากเขาขาดพลังหยวนไป ดังนั้นเหล่าศิษย์ภายใต้การฝึกของลู่หงจึงไม่สนใจเลยว่าโจหยวนจะเข้ามาแทนที่เฉาสื่อในฐานะผู้เข้าร่วมคนที่สาม ผลลัพธ์สุดท้ายก็คงไม่ต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นโจหยวนหรือเฉาสื่อก็ตาม เป็นที่ชัดเจนว่ากลุ่มของลู่หงไม่ได้มองว่ากลุ่มของผู้โสเฉินนั้นเป็นภัยคุกคามแต่อย่างใด ในสายตาพวกเขาความแตกต่างเพียงอย่างเดียวที่มีหลังจากโจหยวนเข้ามาแทนที่เฉาสื่อก็คือ ใครจะต้องเป็นผู้ได้รับความอับอายแทนเท่านั้นเองดังนั้นความสนใจที่มีโจโจหยวนที่ยังคงถุย ดังนั้นความสนใจที่มีต่อโจหยวนจึงคงอยู่ได้เพียงไม่กี่วันก่อนที่มันจะจางหายไป ไม่มีใครสนใจเรื่องนี้ บทเรียนในตอนเช้าในห้องโถงผู้แสวงหาเต๋า โจหยวนนั่งอยู่บนที่นั่งหลับตาไว้จิตวิญญาณของเขาได้ยืมพลังจากผาเบิกเนตรและที่นั่งพลังหยวนรวบรวมแก่นพลังสภาวะเบิกเนตรในห้องโถงใหญ่ศิษย์คนอื่นๆจะมองเขาเป็นครั้งคราวไม่มีใครกล้าคัดค้านสถานะของโจหยวนในฐานะที่นั่งลำดับสามของศิษย์สายทองอีกต่อไปแม้แต่เฉาสื่อที่อยู่ด้านหลังก็ยอมแพ้ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาไม่กล้าที่จะยั่วยุเขาอีกโจหยวนประสบความสำเร็จอย่างชัดเจนในการสร้างตำแหน่งของเขาผ่านการดวลกับเฉาสื่อห้องโถงเงียบสงบเป็นเวลานานหลังจากที่ทุกคนเสร็จสิ้นการฝึกเสียงกระซิบที่แผ่วเบาจึงเริ่มแพร่กระจายออกไป ที่นั่งในตำแหน่งสูงสุดเฉินไถ่หยวนมองลงมาด้านล่างกวาดผ่านธงถุยกวาดผ่านธงหลงปานซ่งและโจหยวนขณะที่เขากล่าวอย่างช้าๆยังมีเวลาอีกสิบสองวันก่อนที่การแข่งขันชิงถ้ำจะมาถึงทุกสายตาในห้องโถงหันไปมองในทันที พวกเจ้าทั้งสามคนมั่นใจหรือไม่เมื่อได้ยินคำถามของเฉินไถ่หยวนหลงทงเอาไม่ครับธงหลงและปานซ่งลังเลเล็กน้อยไม่รู้ว่าจะตอบอย่างไรดีพวกเขารู้ดีว่าบุคคลทั้งสามจากฝ่ายของลู่หงนั้นไม่ธรรมดาโดยเฉพาะเว่ยโหยซวนพวกเขาไม่เคยสู้กันมาก่อนใครจะรู้ว่าโอกาสพวกเขาจะเป็นอย่างไร อาจารย์เฉินพวกเราจะทุ่มสุดตัวในการต่อสู้ขอรับธงหลงและหุยธงหลงกล่าวแต่ทุกคนที่ได้ยินถึงความไม่แน่ใจในน้ำเสียงของเขาเฉินไทหยวนขมวดคิ้วรู้สึกไม่พอใจในคำตอบนี้เขาเข้าใจว่าธงหลงและปานซ่งกำลังเผชิญกับแรงกดดันมหาศาลศิษย์ภายใต้การนำของลู่หงมีความสามารถสูงกว่าพวกเขาจริงๆแม้แต่ศิษย์คนอื่นๆก็ยังส่ายหัวและถอนหายใจความจริงก็คือพวกเขาเองก็ไม่ได้หวังถึงโอกาสที่ทีมของเขาจะชนะเช่นเดียวกันส่วนโจหยวนนั้นไม่มีใครสนใจเขามากนักแม้ว่าเขาจะเอาชนะเฉาสื่อได้แต่เฉาสื่อก็อ่อนแอกว่าธงหลงและปานซ่งเนื่องจากทั้งสองคนได้แสดงความเห็นของตนไปแล้วทุกคนจึงเชื่อว่าโจหยวนก็คิดคำตอบแบบเดียวกัน อย่างไรก็ตามมันไม่ใช่เพราะมีใครดูถูกเขาแต่เพราะมันก็เหมือนกันแม้ว่าจะเป็นเฉาสื่อก็ตาม หากพวกเจ้าทั้งสามคนมีปัญหาหรือต้องการอะไรในการฝึกฝน เจ้าสามารถบอกข้าได้โดยตรงเฉินไทหยวนเสนอในเวลาเช่นนี้เขาสามารถให้ความช่วยเหลือแก่พวกเขาได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้หวังว่าพวกเขาจะประสบความสำเร็จในการเพิ่มพลังของตนความสุขเล็กๆปรากฏบนใบหน้าเฉาสื่อและปานซ่งในทางตรงกันข้ามโจหยวนก็ตกอยู่ในความคิดชั่วขณะก่อนจะพยายามซักไซ้ อาจารย์เฉินขอรับ เมื่อไม่นานมาเนี่ย ข้ากำลังคิดจะลองฝึกฝนบันทึกเทพสุริยะสวรรค์ซึ่งผู้นำนิกายเคยมอบให้ข้าแต่ไม่สามารถรวบรวมทรัพยากรพลังหยวนที่จำเป็นบางส่วนได้ขอรับ จำเป็นต้องมีทรัพยากรสามอย่างเพื่อเรียนรู้บันทึกเทพสุริยะสวรรค์ผลึกเก้าอย่างแก่นแท้หินเปลวเพลิงสวรรค์และหัวใจอีกาสีทองทั้งสามอย่างนี้ค่อนข้างหาที่ยากเขาได้ไปหาที่หออัญมณีมาระยะหนึ่งแต่ก็ไร้ผล เมื่อเฉินไถหยวนได้ยิน เอาใหม่นะครับเมื่อเฉินไทหยวนเสนอความช่วยเหลือโจหยวนจึงตัดสินใจว่าไม่จำเป็นต้องเกรงใจ ก่อนที่เฉินไทหยวนจะตอบจางหยางก็ยิ้มจางๆและพูดว่า น้องชายโจหยวนมีความทะเยอทะยานเกินไปหรือเปล่าตำราเทพสุริยะสวรรค์เป็นศาสตร์ระดับสวรรค์ขั้นต่ำยิ่งไปกว่านั้นแม้แต่ศิษย์สายม่วงหลายคนก็ยังไม่ประสบความสำเร็จในการเรียนรู้ในความคิดของข้าน้องชายโจหยวนควรทุ่มเทความพยายามของเจ้าให้กับการฝึกฝนพลังหยวนซะก่อนฝ่ายตรงข้ามที่เจ้าพบในการแข่งขันชิงถ้ำแต่ละคนนั้นไม่ธรรมดาเลย หากคู่ต่อสู้ของเจ้าสามารถต้านมังกรทั้งแปดตัวได้เจ้าก็จะไม่มีพลังในการตอบโต้แล้ว ศิษย์คนอื่นๆก็กระซิบกันเล็กน้อยเห็นด้วยกับคำพูดของจางหยานพวกเขาเข้าใจชัดเจนว่าศาสตร์ระดับสวรรค์นั้นเข้มงวดมากเพียงใดและเนื่องจากโจหยวนยังขาดพลังหยวนในการใช้คัมภีร์เก้ามังกรอยู่แล้วเขาจึงน่าจะไม่สามารถใช้งานบันทึกเทพสุริยะสวรรค์ได้แม้ว่าเขาจะสามารถเรียนรู้มันได้ก็ตาม สิ่งนี้ทำให้พวกเขาสงสัยว่าโจหยวนกำลังใช้โอกาสนี้เพื่อแสวงหากำไรจากข้อเสนอของอาจารย์เฉินแน่นอนว่าส่วนใหญ่เป็นเพราะพวกเขาอิจฉามันเป็นศาสตร์ระดับสวรรค์แท้จริงเป็นสิ่งที่ศิษย์สายม่วงหลายคนนั้นยังไม่มีโจหยวนเพียงแค่เหลือบมองจางหยางโดยไม่สนใจคำพูดของจางหยางขณะที่เขาหันไปทางเฉินไทหยวน บันทึกเทพสุริยะสวรรค์เหรอเฉินไทหยวนตกตะลึงเล็กน้อยเขาเคยได้ยินเกี่ยวกับศาสตร์นี้และด้วยเหตุนี้จึงรู้เกี่ยวกับทรัพยากรพลังหยวนที่ต้องใช้ขณะที่เขาลูบเครา เจ้ารู้วิธีหาโอกาส แม้ข้าเองก็ยังไม่มีปัญหาอะไรครับแม้ข้าเองก็ยังมีปัญหากับทรัพยากรหยวนทั้งสามนี้เขาหันไปทางโจหยวนและถามว่าเจ้ามั่นใจในการเรียนรู้บันทึกเทพสุริยะสวรรค์หรือไม่โจหยวนตอบอย่างใจเย็น ข้าจะทุ่มสุดตัวขอรับจางหยานหัวเราะเมื่อได้ยินดังนั้นและกำลังจะพูดต่อไปอีกครั้งเฉินไทหยวนได้โบกมือและจ้องมองโจหยวนอย่างลึกซึ้งขณะกล่าว ในเมื่อเป็นเช่นนั้น ข้าจะสนับสนุนเจ้าอย่างเต็มที่ข้าจะช่วยเจ้ารวบรวมทรัพยากรพลังหยวนเหล่านั้นมุมปากของจางหยานกระตุกเขาไม่คาดคิดเลยว่าเฉินไทหยวนจะตกลงตามคำขออันน่าเหลือเชื่อของโจหยวนศิษย์ทั่วไปและแม้แต่ศิษย์สายม่วงอย่างพวกเขาก็ยังไม่ได้รับการปฏิบัติเช่นนี้จางหยางรู้สึกอึดอัดในใจมากจึงทำได้เพียงเหลือบมองโจหยวนด้วยรอยยิ้มฝืนๆขณะที่เขากล่าวว่า น้องชายโจหยวนโปรดอย่าทำให้อาจารย์เฉินผิดหวัง หวังว่าพวกเราจะลืมตาอ้าปากได้ในระหว่างการแข่งขันชิงถ้ำและแสดงให้ศิษย์ร่วมสำนักอย่างพวกเราทุกคนได้เห็นศาสตร์ระดับสวรรค์ที่เจ้าเชี่ยวชาญอย่าเสียทรัพยากรในการฝึกฝนไปโดยเปล่าประโยชน์ล่ะ ศิษย์หลายคนที่อยู่ใกล้จางหยานก็หัวเราะในใจหากโจหยวนไม่สามารถแสดงให้พวกเขาเห็นได้ในระหว่างการแข่งขันชิงถ้ำศิษย์คนอื่นๆอาจคิดแค่ว่าเขาใช้ประโยชน์จากสถานการณ์นี้เท่านั้น อย่ากังวลไปเลยพี่ชายจางหยานข้าจะทำให้ดีที่สุดละน้ำเสียงโจหยวนไม่ได้โกรธหรือเย็นชาแต่อย่างใดเมื่อได้ยินดังนั้นจางหยานก็ได้แต่หัวเราะเยาะเย้ยอย่างใจเย็นในใจ เฉินไถหยวนมองไปที่โจหยวนและยกมือขึ้นมัดแสงสองมัดปรากฏขึ้นซึ่งโจหยวนได้รับมันไว้มัดแสงนั้นกลายเป็นของสองชิ้นซึ่งมีรูปมังกรขดตัวขนาดใหญ่สลักเอาไว้บนตัวมังกรมีรูปร่างเหมือนเทือกเขาซึ่งมีถ้ำปลาปลายอยู่บนนั้น นี่คืออะไรขอรับโจหยวนรู้สึกสับสนเฉินไถหยวนอธิบายว่า นี่คือรางวัลของเจ้าสำหรับพิธีคัดเลือกยอดเขาไขกระดูกพลังหยวน พิธีชำระไขกระดูกจะเปิดแล้วเหรอขอรับโจหยวนดีใจมากเขารอคอยพิธีนี้มาเป็นเวลานานเฉินไถหยวนพยักหน้า พรุ่งนี้จะเปิดอย่างเป็นทางการชิ้นที่สองสำหรับโจเซียวเย่าปรมาจารย์คิ้วขาวขอให้มอบให้นางหากนางสนใจนางสามารถตามมาได้ในวันพรุ่งนี้เยาเยาคือความเจ็บป่วยของเฉินไถหยวนนับตั้งแต่ที่นางมาที่ยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์นางไม่เคยเข้าร่วมแม้แต่บทเรียนในตอนเช้าดังนั้นเขาจึงไม่ได้เจอนางเลยนับแต่นั้นเป็นต้นมาโจหยวนถอนหายใจอาจารย์คิ้วขาวให้คุณค่ากับเยาเยามากจริงๆมีเพียงศิษย์สายมั่วของยอดเขาต่างๆเท่านั้นที่มีสิทธิ์ได้รับการชำระไขกระดูกหนึ่งครั้งในทุกๆสองเดือน เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากเจ้าติดตามโจไถและคนอื่นๆไปที่นั่นเฉินไถหยวนกล่าวโจหยวนมองไปที่โจไถซึ่งตอบกลับด้วยรอยยิ้มมันอบอุ่นโจหยวนก็ได้พยักหน้าตอบหลังจากให้คำแนะนำอีกเล็กน้อยเฉินไถหยวนโบกมือให้เราลูกศิษย์และแยกย้ายกันออกไป โจหยวนกำของในมือเอาไว้ขณะที่ความอยากรู้และความคาดหวังฉายชัดในดวงตาเขารอคอยพิธีชำระไขกระดูกหยวนนี้มาเป็นเวลานานแล้วในที่สุดมันก็ได้เริ่มมาถึงเสียทีการดวลของเขากับเฉาสื่อทำให้เขารู้สึกได้ว่าพลังหยวนของเขานั้นยังขาดอยู่ดังนั้นเขาจึงมีความหวังสูงกับพิธีชำระไขกระดูกของนิกายช้างโซนที่โด่งดัง ข้าหวังว่า ไขกระดูกพลังหยวนเนี่ยจะไม่ทำให้ข้าผิดหวังเอาละครับก็เป็นอันจบในบทที่หนึ่งร้อยสี่สิบเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหก็กำลังอัพเลเวลเพื่อจะไปเจอในการชิงศึกชิงถ้ำนะเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามรับฟังในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ตามรับฟังอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายครับ